ร้านขนมที่เข้ามาแล้วบอกเลยว่าออกยากมากๆ ก็คือนี่เลยสีฟ้าเบเกอรี่ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เราก็มาอยู่ที่สีฟ้าเบเกอรี่ขอนแก่น ตามไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ลองบ้าง นอกจากขนมเบเกอรี่อบสดใหม่ทุกวันเขาก็ยังมีนี่ด้วย ทองม้วนอบกรอบหลากหลายรสชาติ มีรสน้ำผึ้งรสเค็มรสต้มยำและรสชาไทย และยังมีให้เลือกอีกเยอะเลย เซตของฝากเขาก็มีเริ่มต้นที่ 175 บาท มีให้เลือกหลากหลายเซตเลย ราคาดีแถมยังได้ความใส่ใจเหมือนกันทุกเซตแน่นอน snack box ก็ราคาเริ่มต้นแค่ 25 บาท จับคู่น้ำผลไม้ดอยคำกับขนมอะไรก็ได้ และที่พลาดไม่ได้ก็คือนี่เลยขนมปังไส้ครีม 4 รสชาติยอดฮิตที่มาพร้อม packaging ใหม่ ราคาแค่ 25 บาท แต่ไส้แน่นจัดเต็มแบบนี้ทุกชิ้นเลย อันนี้จะเป็นไส้ครีมนมชมพูแอดชอบมากหอมละมุนสุดๆไปเลย ใครที่เป็นสายนูเทลล่าช็อกโกแลต lover เนี่ยต้องลองเมนูนี้ ให้ไส้มาแบบแน่นจุใจทุกชิ้น ต่อกันด้วยทาร์ตดอกไม้ที่มีมาให้เลือกถึง 4 รสชาติ ทาร์ตช็อกโกแลตและทาร์ตราสเบอร์รี่ครีมชีสและทาร์ตดอกไม้สังขยาฝอยทอง อันนี้ก็ละมุนสุดๆ ไม่หวานเลี่ยนเลย อร่อยมาก อันนี้คือทาร์ตโมจิมันม่วง แป้งโมจิยืดนุ่มฟินมาก ราคาชิ้นละ 35 บาทเท่านั้น และเมนูน้องใหม่อย่างมินิเค้กไก่หยอง 3 ชิ้น 45 บาท เนื้อเค้กนุ่มละมุนไม่แห้งกินเพลินสุดๆไปเลย ฝอยทองนูเทลล่าปันชิ้นใหญ่เริ่มต้นที่ 59 บาทเท่านั้น ทองม้วนอบกรอบปาร์ตี้มาด้วยกันถึง 8 รสชาติ กรอบหอมอร่อย จะซื้อไปทานเล่นหรือจะซื้อไปเป็นของฝากนี่ก็ได้เหมือนกัน ใครที่กำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษต้องมาที่นี่เลยสีฟ้าเบเกอรี่ขอนแก่น เปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลย พิกัดร้านก็จะอยู่ตรงสี่แยกโต้รุ่งอย่าลืมแวะมาลองกันเด้อ